เสียงมันออกมานะ เสียงไม่มาแน่ๆ แต่เสียงเกมมันมาไหมนะ เกม capture อ่ะยังไม่ได้เปลี่ยน มันเจ เช็คเสียงดิ เฮ้ย มันเล่นหลายคนเหรอ <laughs> เกมอะไร เกมอะไร ใช่แล้ว รอบที่แล้วสุ่มได้ รอบนี้ก็เลยต้องเล่น เดี๋ยวขอ test เสียงก่อน โอเค เสียงเข้า มาเวล โอเค โหลดไปก่อนเลย โหลดนาน เดี๋ยวพี่เกมผีก่อน ขอดูได้แบบ real time มันต้องไปดูใน Twitch นี่ พี่แปะลิงก์ Twitch ให้ ถ้า Twitch delay มันจะน้อยกว่า สุ่มพรุ่งนี้ก่อน รอบถัดไปดีกว่า อย่าใช้คำว่าพรุ่งนี้เลย เรารู้สึกละอายใจ <laughs> พรุ่งนี้ ยังคงเกมผีต่อ เอาวะ วันนี้ไม่จบ พรุ่งนี้จบต่อก็ได้ อ้าวเหรอครับ แต่พี่ยังไม่ได้ setting อะดิ ไม่งั้นต้องมานั่ง setting ใหม่ เอ๊ะแต่ ไอ้นี่มันไม่ขึ้นไป เดี๋ยวก่อนนะ วิว ยอดวิว มันต้องเป็น re-login หรือเปล่า 2 วันจบไหมนะ น่าจะจบหรือมั้ง อ้าว เวน Streamlabs login Twitch ขึ้นไหม โอเค น่าจะขึ้นละ ไม่งั้นมันต้อง stream ใหม่ก็อย่างนี้แหละมั้ง ถ้า delay อันนี้ไม่เกี่ยว หรือว่าต้องใส่ใหม่วะ Streamlabs วิวไม่ขึ้น อยู่ที่ไหนวะ alert box เหรอ ไม่ใช่ alert box chat box alert box อ๋อขึ้นแหละ ลองดูก็ได้ ปรับ delay YouTube นี่
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปรับ delay นะครับ ในการพูดไมค์ของ อื่นนะครับ ให้เพื่อนๆ stream ของผมนะครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาข้างล่างเลยนะครับ มันจะเขียนบอกว่าเวลาในการจะ
อ๋อ
ตอบสนองหลังจากที่เราพูดไปนะครับ ประมาณ 15 วินะครับ ถึงจะคนติดตามที่ดูเราถึงจะได้ยินนะครับ แต่ถ้าเราเลือกตอบสนองต่ำนะครับ ก็จะประมาณ 10 วินะครับ ส่วนถ้าเราต้องการคุยแบบเรียลไทม์ใน stream สดเลยนะครับ ก็คือพูดปุ๊บ ผู้ติดตามได้ยินปั๊บเลยนะครับ ก็คือให้เราเลือกอันล่างสุดเลยนะครับ เป็นเวลาในการตอบสนองต่ำมากนะครับ
แต่มันต้อง
เราก็ต้องมา ติ๊กตัวนี้นะครับ
set stream ใหม่
ถ้าเราต้องการ
แป๊บนะถ้างั้นอะ
วิธีทำให้